อ้าวไปดิ
โอ้ยหน้าบ้านมีหน้าบ้านมีฝั่งนู้นตายตายหมด
<laughs> เราก็เป็นหนึ่งในใต้ล่ากันอีกครั้งหนึ่ง <laughs>
My team is the Peter. Yeah, and Peter Parker. Spider-Man อย่างนั้นเหรอ แกเอาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ปีเตอร์
อ้ามรำคาญไหมอ้ำ รำคาญไหม
ขวา
ไม่อ้ำบ่นเงี้ย
ไม่ มันไม่มันไม่วิทยุปิด
ความของเขา
โอ๊ยกินก่อนกินก่อนดีกว่า
เออ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งขัดน้องกูดิเฮียน้องกูแดงอยู่เนี่ย
เออโอเคโอเคโอเคกูพุ่งเลยบ้างล่ะ
มึงเป็นโรคเฮียเนี่ยคือปั๊ม
โอเคโอเค
ไอ้เฮีย
โทษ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 
ชวนน้องกูคุยอยู่นั่นน่ะมึงเนี่ย
โอ้พุ่งแล้วพุ่งแล้วตอนนี้ เออเต็มคีย์บอร์ดอะตรงเนี้ย
ถามจังเลยอะบอก
โทษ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 
ตั้งนานไม่เรียก
พี่ดูเอง
ซุปเปอร์แมน
เฮ้ยสเบโฮสเบโฮเฮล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  มาแล้วมาแล้วชิดแล้วชิดแล้วหน้าเลยหน้าเลย ชิดมากชิดมากสองตัว นี่เลยหน้าเลยระเบิดระเบิด บอลทำได้บอลทำได้บอลทำได้เก่ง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 มีตัวข้างหลัง เดี๋ยวมึงเย็นเย็นเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งแน่ เตรียมนะเตรียมนะไป
มันจะมาช้าแล้วมันจะมาช้าแล้ว
เออมันน็อกอยู่เพื่อนมันน็อกมันชุบ เห็นแล้ว น็อกน็อกสองน็อกสอง
สวยเพื่อนคนเดียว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  เย็นใจเย็นใจเย็นข้างข้าง
นี่นี่เนื้อมก ตายหมด
สวย เฮีย
<laughs>
เป็นไงกูตัวรอดชั้นดีป่ะแม่งยิงกูจนกระสุนหมดอะ
นี่นั่งแก๊กแก๊กแก๊กอยู่อย่างงี้
ใช่ไหมมันยิงกูตัวกระสุนหมดเลยป่ะ
เออค่อยพูดค่อยพูดเมียเจน
รีบรีบปั๊ม
<laughs>
ว้าว
โอเคโอเค
กูอยากตายว่ะ อยู่ตอนตรงเนี้ย
มึงไม่ให้กูตายเหรอวะ
พระเจ้า
ยื้อเราไว้ทำไมวะบอล
เออพระเจ้าไงพระเจ้า
ยื้อดิ กูต้องยื้อมึงไว้
คนไทยไม่ทิ้งกัน
มึงกูไม่ทันโอ้มึงปล่อยกูเหอะบอลมึงปล่อยกูไปเหอะ
เย้ย
โอ้โอ้ตายอย่างงี้วงบีบอย่างงี้กูตายรออะไร
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฆ่ากูเถอะ
ไปดูมาร์กเหลืองให้ครับเฮีย ถ้าไม่มีก็คือนายรอดแต่ถ้ามีก็คือนายตายแน่ๆกูรอเลย นั่นนั่นนั่น
เอ้าตายจริงไอ้เหี้ย
นั่น กูบอกแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้ปลามึงอะแช่งกูไอ้เด็ก
เฮ้ยข้างหน้า
ของสามี สวยสวย สวยมากวัน
บอลบอลบอล
ปั๊มกูมาแล้ว
เนอะใครอมข้าวเลยเนี่ย
อย่าพูดอย่าพูด
โอ้ยขับรถโคตรมันเลยว่ะน่าสนุกจัง
เออ
โอ้โหไม่ต่างไกลนายเลย
โอ้พวกมึงขับรถกระจอกเหลือเกินไอ้เหี้ย
เว้ย
โอ้โห
เรียกกูเรียนขับรถยุทธวิธีมา
ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งขับรถกระจอกว่ะ
ขับรถหนักกว่าไอ้นายอีกเนี่ย กูไม่รอด
บอลปั๊มเป็นเน็ตเร็ว
ปั๊ม
พี่ชอบพี่โคตรเหี้ยเลย
รู้ไหมเมื่อกี้คือรู้ว่าคืออะไร
ไอ้ปั๊มขับรถเหี้ยเลย
เราเป็นคนเหี้ยเลยรู้ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมัน
เชี่ยวหำมันเป็น
เล็กแบงค์เล็กแบงค์ก็ได้
อ๋อ
ตามเล็กแบงค์ก็ได้ อย่าถึงขั้นไออีเลยเล็กแบงค์เล็กแบงค์ก็ได้แบงค์
น้องแบงค์น้องแบงค์
ปั๊ม
โอเคสวยสวัสดีครับผมน้องแบงค์
ปั๊ม
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้น้องที่นั่งอยู่เนี่ยน้องแบงค์
ปั๊มกูโดนยิงล้มแล้วฮัลโหล คุยอะไรกันนักหนาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเนยชวนคุยจังเลย
วันกูอะไรมาฝากเพื่อน
อะไรวะ
มาดูของดีของดี
ปั๊มเลิกติดเล่นทันที ไอ้สัตว์
ไปน้ำมันหมดแล้วบอล บอลน้ำมันหมดบอล บอล
น้ำมันมีครับ
สัตว์เลยไอ้เหี้ยตัดหน้ากู
ไอ้พวกเหี้ยนี่รถความ
โอ้ยอะไรวะ
มันมีตัวนะเพื่อน อยู่ไหนมาข้างในดิ
โอ้
มันโดนยิงกันน่ะ
โอ้ ไปดีวะ
มันรถความอยู่มันรถความอยู่ด้านซ้าย
เราจะไปเหรอ
ไปแต่เหี้ยนายไอ้บอลเนี่ยผ่านแล้วน้อง
กูไม่ผิดก็น้ำมันมันหมดอ่ะ
โอ้ปลามันเยอะจัง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรถปะ
เอออย่างรถ
ใช่ปะ
ใช่ กูมียามผ่านนะพร้อมหนีแล้วปั๊ม
เหมือนกัน ไปบ้ามาบอลปะ กูไม่เหมือนกันยานพาหนะพร้อมหนี
ปั๊มมาดิมากู
ไปอะ
เร็ว
ไหนอะ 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 โอ้โหควาย
อุ้ย
เฮ้ยบอล เรียบร้อย
ปั๊ม
เฮียกูเห็นพอดีเลย
เรือกู
โอ้ยควายยานพาหนะพร้อมหนีอีเอ้ย
ปั๊มเร็ว30 วิ 30 วิรีบชุบกูจะเกิดทัน
เหี้ย
กูจะรวบรวมตัว
โอ้ยจะตายอยู่แล้ว
ต้นมันก็มีอยู่แค่นั้น
แล้วจากเดิม
เฮียอะไรวะเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยถามจริง
ไอ้ที่มันเลี้ยวไม่ได้จริงๆนะเว้ยสัตว์กูไม่ได้กวนส้นตีน
ต้นมันก็มีอยู่แค่นั้น
เนี่ยดูดิมันสะบัดเนี่ย
ไม่ใช่ทางไม่ดีหรอกว่ามึงขับไม่ดี
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เปลี่ยนไปขับเลย
โอ้ย ถ้ามึงไปเรียนที่ฮาวายแล้วขับได้ ขับได้แค่นี้ว่ามึงไปเรียนที่กัมพูชาดีกว่า
โอ้โห
ปั๊มยาซะ บนหลังคาบนหลังคา จะยิงใน3 2 1
โอ้ย
อุ้ย
โอ้
สวยสวย
ตะแบงหลังตะแบงหลังฝั่งนู้นฝั่งนู้นลงมา <coughs> มึงก็ไปยืนให้มันยิงอยู่นั่นนะ อุ้ย อุ้ย มึงก็ไปยืนให้มันยิงอยู่นั่นนะไปยืนให้มันยิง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 ไปยืนให้มันยิงอยู่นั่นนะ